ชอบ slow dance เพลงนั้นสุดละอะไรนะเตอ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  เตอเตอ จำได้ปะ
อ๋อ
จำได้ดิหนูจำท่าได้ตลอดเลย
Introducing Made in Asia.
ขอโทษ
앞에선 한마디도 못하더니 뒤에선 내 얘기는 좋게 해. 어이가 없어. Hello hello hello. 나 같은 여잔 처음 본 것 같은데 왜 나를 판단하니? 내가 혹시 두려운 거니? 그런
พอแล้ว
나를 잘 알지도 못하면서
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย memory มันเต็มอ่ะมันเดินอ่ะมันอ่ะดูดิมันดูไป
จริงเหรอ แกล้งใช่ไหม
มาใกล้ๆมาใกล้ๆดูเดี๋ยวดูเดี๋ยว
ไม่ใช่ low bat low bat
เอาเหรอ
อ๋ออันนี้